ใครดูผมก็ขอให้มีโชคมีลาภเหมือนเดิม เพราะว่าผมไม่ได้บังคับว่าคุณต้องมาดูผมนะ คุณต้องมาดูผมตลอด คุณต้องมาดูผมทุกวัน เพราะฉะนั้น คนที่มันเห็นแก่ตัว คนที่มันเห็นแก่ได้ เห็นผลประโยชน์ของตัวมันเองอ่ะ มันมีเยอะ แต่ผมเชื่อในเนี้ยมีคนที่เชื่อมั่น คนที่ศรัทธา คนที่อยากได้เลขจริง ๆ แล้วก็ในเนี้ยมันต้องมีพวกที่แบบว่ามารอรัฐบาล กลัวว่าจะปล่อยหลุดออกจากปากไป ไม่ปล่อยครับ พรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ก็คือพรุ่งนี้เลย บางคนก็มามามาคะยั้นคะยอนะครับว่า บอกหน่อยค่าบอกหน่อยค่าลอตเตอรี่ไม่บอกนะครับ บอกแล้วหวยอั้นแน่นอน แล้วเดี๋ยวก็มาด่าผมอีกนะ เดี๋ยวก็มาด่า เดี๋ยวก็มาดราม่าอีกนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ปล่อยให้ใครทั้งนั้น ไม่มีใครรู้นะครับ ตอนนี้บอกเลยไม่มีใครรู้นอกจาก นอกจาก สถานที่ที่ผมไปซื้อ เขารู้แล้วว่าเลขตัวนั้นเป็นเลขตัวไหน ก็จะเป็นอยู่ที่ <coughs> อยู่ที่กรมหลวงชุมพรนะครับ ที่ผมไปไหว้ ซึ่งป้าคนนั้นเขาก็ขายเขาก็บอกนี่นี่นี่คนเนี้ยจำได้นี่นี่ติดตามทุกงวด แล้วผมก็ถามว่าแล้วงวดที่แล้วพี่ถูกหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่งวดที่แล้วเขาถูกสามตัวนะครับ แล้วก็เมื่อวันนี้ก็มามาแวะแถวชุมพรนะครับ ก็ไป เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็มาซื้อแล้วก็ เขาก็รู้จักผมเออแล้วทีนี้เขาก็จดเลยนะว่าวันเนี้ยเราซื้อเลขตัวไหนบ้าง เราซื้อเลข เราซื้อเลขกี่หางเขาก็จดแล้วก็ ทีนี้ก็มีพี่ผู้ชายคนนึงบอกว่านี่เหรอไม้เอก นี่แหละไม้เอกตัวจริง พี่ผู้หญิงเขาก็บอกเขาก็ตกใจใช่เหรอใช่ไม้เอกเหรอแต่เขาด้วยความเขามีความถ่อมตนพี่เข้าใจปะเขามีความถ่อมตนถ่อมตนยังไงก็คือ พี่ผู้ชายไม่กล้าตามเลขเรา กลัวว่าเลขเราจะหลุด กลัวว่าเลขเราจะไม่เข้า พี่ผู้ชายเขาก็พูดตรงๆนะเขาก็บอกว่าเขาก็ตกใจเขาว่านี่เหรอไม้เอกเขาก็ติดตามผมเหมือนกัน แต่ผมไม่ได้เปิดแมสออกหมด ผมให้เห็นแค่จมูกอย่างเดียว แล้วเขาจำได้ แล้วพี่ผู้ชายบอกว่า ผมไม่กล้าตามเขาหรอกเดี๋ยวเลขเขาหลุด เขาก็พูดตรงๆเนาะก็มีมีมีป้าคนนั้นแหละที่รู้ว่า เลขที่ผมจะปล่อยเป็นเลขตัวไหน ไม่แต่ว่าวันเนี้ยผมซื้อหลายหางอยู่นะ ผมซื้อ น่าจะประมาณหกหางหรือเจ็ดหางนั่นแหละเดี๋ยวขอเบิ้งเบิ้งแป๊บ ซื้อหลายอยู่มื้อนี้แต่ว่าไม่ได้ซื้อสิบไม่ได้ไม่เกินสิบหางหรอกซื้อก็ซื้อเลขที่จะปล่อยมื้ออื่นเนี่ยแหละ แต่บอกเลยว่างวดนี้ ไม่รู้นะไม่การันตีนะมาหรือไม่มาให้เหมือนเดิมนะครับใครจะด่าใครจะว่า ก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าเราถือว่าผมทำดีที่สุดแล้วแต่ว่าพรุ่งนี้คือความหวังพรุ่งนี้รู้พร้อมกันไม่ต้องมาบอกเอ้ยมามามาแง้มให้ดูหน่อยว่าเลขอะไรนู่นนี่นั่นไม่บอกครับ เพราะว่าพี่ก็พี่ต้องเข้าใจผมด้วยนะว่าคนที่ดูอยู่ในเนี้ย ก็ก็ต้องก็ต้องมีแหละเจ้ามงเจ้ามือก็ต้องมีอยู่แล้วเพราะว่า คนที่เอาเปรียบพี่เข้าใจว่าคนที่ชอบเอาเปรียบคนอื่นโดยการที่ให้ไปซื้อแล้วจ่ายครึ่งเดียวจ่ายไม่เต็มเห็นตัวนั้นก็อั้นเห็นตัวนี้ก็อั้นมันมีมันก็มีมันปะปนกันไป คนเราอ่ะมันมีทั้งคนที่แบบเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้คนดีนิสัยดีปะปนกันไปโลกบนโลกใบเนี้ยบนโลกมนุษย์ใบเนี้ยเออสวัสดี สองพัน คนดูผมเป็นคนพูดตรงพูดชัดเจนนะเพราะฉะนั้นพี่อดใจรอแป๊บเดียวพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้ผมก็เดินทางกลับบ้านแล้วครับแล้วพอตอนเย็นนะ ไม่ เดี๋ยวผมจะพรุ่งนี้ผมจะปล่อยใครอยู่ในกลุ่มนะครับผมจะปล่อยลงประมาณ รอบที่แล้วผมปล่อยประมาณรอบที่แล้วผมให้แอดมินลงหนึ่งทุ่มสี่สิบเก้าก็ประมาณนั้นแหละครับไม่เกินไม่เกินสองทุ่มผมก็จะให้แอดมินปล่อยเพราะว่าพรุ่งนี้ทำไมปล่อยพรุ่งนี้เพราะมันเป็นวันที่เจ็ดทับเจ็ดมันเป็นวันดีรอบที่แล้วก็ปล่อยหกทับหกแล้วก็มาโพสต์ให้ ไม่เกินสองทุ่มอ่ะพี่ได้แน่นอนแต่พรุ่งนี้ผมไม่ไลฟ์นะครับเพราะว่ามันจะมีดาวที่ผมมาไลฟ์มันชนอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้น เดี๋ยวมันจะสูญเสียพลังงานเดี๋ยวมันจะใช้พลังงานเยอะเพราะผมขี้เกียจร่นเวลาในการไลฟ์เพราะฉะนั้นก็ ค่อยมาสรุปอีกทีหนึ่งเลยนะครับอ่ะ สองพันหนึ่งร้อย คนดูวันนี้ผมไม่ได้เม้นใครขอโทษขออภัย พรุ่งนี้ผมบอกพี่เลยเข้ากลุ่มถูกมากเข้ากลุ่มใครรอเข้ากลุ่มเข้าไปเลยพรุ่งนี้ผมบอก แต่ผมเดี๋ยวผมไม่บอกราคาก่อนเพราะว่า รอพรุ่งนี้ผมบอกเลยแล้วผมพรุ่งนี้ผมจะรับแค่ห้องเดียวห้องรายเดือนนะครับผมบอกเลยพรุ่งนี้สองเก้าเก้าพี่ไม่ต้องจ่าย เหมือนรอบที่แล้วรอบที่แล้วไม่ใช่รอบที่แล้วเหมือนเดือนที่แล้วผมปล่อยรัฐบาลไทยด้วยแล้วก็เข้าบอร์ดแคสผมบอกเลยนะการเข้าห้องนะไม่มีใครมาทำเหมือนผมแล้วไม่มีใครเหมือนผมแน่นอนผมกล้าพูดเพราะผมจะบอร์ดแคสตลอดคนในคนที่เข้าไปในห้องผมบางคนนะไม่ได้ไม่ แต่ผมจะทำเฉพาะห้องวีรายเดือนพี่คิดดูถูกไม่ถูกเข้าถูกเข้าไปแค่สองเก้าเก้าแต่วันไหนถ้าผมจัดโปรนะบางทีพี่เข้าไปแค่สองร้อยเข้าไปแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเข้าเหมือนเข้าไปร้อยแค่หกสิบหกบาทเหมือนงวดเหมือนเหมือนเดือนที่แล้ว หกทับหก ผมจัดโปรเลยขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้อยากให้รู้ว่าในห้องปังขนาดไหน พรุ่งนี้ผมจะรับแค่ห้องเดียวแล้วผมจะรับแค่สามร้อยคนแล้วผมมั่นใจว่าเต็มแน่นอน ผมบอกแค่นี้แหละว่าสองเก้าเก้าพรุ่งนี้พี่ไม่ต้องจ่าย แล้ว บอกเลยคุ้มมากราคาเนี้ยแต่ห้องรายห้องตลอดชีพผมไม่ลดเพราะว่า ตลอดชีพคือพี่อยู่ตลอดผมไม่ได้มาเก็บอะไรเรียกไม่ได้มาเก็บค่าค่าน้ำชาค่ากาแฟก็คือเสียแค่ครั้งเดียวแต่ถ้าเป็นห้องรายเดือน คือมันคุ้มแน่พรุ่งนี้ผมบอกบอกได้แค่นี้แหละเพราะว่ารอบที่แล้วที่ผมจัดเมื่อเดือนที่แล้วนะ คนเข้าไปประมาณสามร้อย สี่ร้อยอ่ะเพราะมันมันถูกมากพี่เอาพี่ลองเอาสองเก้าเก้าไปลบกับหนึ่งร้อยหกสิบหกบาทอ่ะมีที่ไหนทำกันมีห้องไม้เอกแหละที่ทำถามสมาชิกดูได้เลยอ่ะสวัสดีพี่ๆ สองพันสองร้อย คนดูคนเบื้องไหลคนก็ดูเยอะเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวดาวให้คืนนี้สามรัดเล่นเลขวันพระไปเลยวันนี้เลขวันพระเข้าดีมาก <coughs> วันพระก็จะเหนื่อยๆหน่อยนะครับ เป็นแบบนี้แหละปกติวันพระไม่ไลฟ์แล้วอีกอย่างหนึ่งไม่ได้อยู่บ้านนี่ถ้าอยู่บ้านนะนั่งสวดมนต์นั่งสมาธิเห็นลงเห็นเลขไปนานแล้วนะครับ แต่ตอนเนี้ย ไม่ได้มันไม่ได้อยู่บ้านไงเราเรามา ไอเรามาพักก่อนจะกลับไงกลับไปก็งานเยอะมากไหนจะแพ็คของอีก พอเราไม่ได้จ้างใครเราทำกันแบบครอบครัวไงไหนจะแพ็คของแล้วไหนจะคิวงานแน่นมากบอกเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเลือกลงมาจะมาที่มามาพักที่ชะอำก่อนนะครับคืนหนึ่งเนี่ยไลฟ์เสร็จเดี๋ยวจะออกไปชมบรรยากาศ ให้แบบสมองมันปลอดโปร่งก่อนเพราะพรุ่งนี้ก็ก็ต้องแบบ มานั่งคิดลงคิดเลขอีกแล้วนะครับเออแล้วก็ตอนเย็นก็ต้องความหวังหมู่บ้านอีกแล้วก็กลางคืนก็ต้องไลฟ์แล้วก็ต้องแพ็คของก็เลย แบบมาหาแบบ ไม่ใช่ว่าอวดไม่ได้ไม่ได้มาอวดร่ำอวดรวยคือแบบอยากพักผ่อนสมองบ้างนะครับเออนั่นแหละตามนั้นแหละ พรุ่งนี้มีแฟนแล้วคนหนึ่งเข้าห้องกี่โมงพรุ่งนี้ผมจะบอร์ดแคสประมาณ เก้าโมงยี่สิบเก้า ประมาณเนี้ยไม่เกินนี้นะครับหรือไม่ก็อาจจะเจ็ดโมงเลยเพราะว่า พรุ่งนี้ผมต้องเข้ากรุงเทพอีกนะครับ พรุ่งนี้ก็สู่ภาวะปกติแล้วนะครับวันนี้ผมไม่อ่านไม่ทันก็ขอโทษขออภัยเพราะว่า มันมันมีโทรศัพท์แค่เครื่องเดียวนะครับผมอ่านไม่ทันจริง เดี๋ยวก็รู้ครับพรุ่งนี้เลขอะไรที่ผมจะปล่อยออกมา วันนี้ให้ดูลอตเตอรี่ไปก่อนนะครับขำๆเนี่ย นี่นี่ แล้วพี่คิดดูนะรอบที่แล้วนะผมผมผมบอร์ดแคสนะ บางคนคงจะคิดว่าไอ้นี่โง่ว่ะค่าห้องสองเก้าเก้าก็ถูกพอแรงแล้วแต่นี่ยังจะมาให้เข้าห้องแบบหนึ่งร้อยหกสิบหกบาทมีที่ไหนเขาทำกันวะ มีที่นี่แหละที่เดียวพอบอกแล้วก็อยากซื้อใจคนว่า เข้าไปแหละจะมีคนที่อยู่กับเราอ่ะเดือนต่อไปจะมีเท่าไหร่แต่บางคนไม่บางคนก็ไม่ต่ออันนี้เราก็ไม่ว่าเพราะบางคนทำงานทำโน่นทำนี่ทำนั่นนะครับอืมแล้วพี่เนี่ยพี่ลองเอาสองเก้าเก้าไปลบร้อยหกสิบหกอ่ะ เนี่ยประหยัดไปตั้งร้อยสามสิบสามบาทแล้วพรุ่งเนี้ยผมว่าพี่พี่ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าราคามันเท่าไหร่เพราะพรุ่งนี้มันเจ็ดทับเจ็ด แต่คงไม่ใช่เจ็ดสิบเจ็ดบาทหรอกขาดทุน ย่อยยับ ไม่ไหวนะครับถ้าให้เจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดบาทนี่ผมว่ามีห้ากลุ่มก็เต็มทั้งห้ากลุ่มอ่ะ ไม่ใช่เจ็ดสิบเจ็ดบาทนะ แต่ผมพวกพี่ก็คงต้องรู้แล้วแหละรอพรุ่งนี้บอร์ดแคสทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นพี่เพิ่มเพื่อนไปไว้ก่อนเพิ่มเพื่อนเพิ่มเพื่อนยังไง เพิ่มเพื่อนแบบนี้เบื่อลาวยิบหายหินสสยอง ออกน่าเกลียดมากเลยลาวนี่ ออกไม่ให้คนถูกเลยนะ มันรู้นะว่าคนไทยเล่นลาวเยอะนะ